สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PebbleGreen และวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับ ยู จี ซี Item ฟรีในเกม Roblox ส่วนไอเทมนั้นก็คือ และไอเทมในวันนี้ก็จะเป็นหัวของตัวละครมูน่านะครับ แบบร่าง Evo เอาล่ะ เราไปดูวิธีการรับกันได้เลย แต่ก่อนที่จะไปรับชมก็รบกวนทุกคนช่วยกันกดไลค์ แชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องของผมด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลย
<laughs> Yeah, boy.
ขั้นแรกนะครับ ให้ทุกคนทำการเข้า map ตัวนี้ เดี๋ยวลิงก์ map ผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะ เอาล่ะเมื่อเข้าเกมมาแล้วก็ให้เดินมาตรงวงล้อตรงนี้เลย และกดที่ตัว E เลย พอกดมาแล้วก็จะมีวงล้อให้เราดูนะครับ มันก็จะมี ยู จี ซี อยู่ในวงล้อด้วย และการที่เราจะได้ ยู จี ซี จากเกมนี้ก็คือ เราต้องสุ่มเอานะ โอกาสก็ดูได้ในวงล้อได้เลย โดยทุกๆ สิบห้า นาทีเราก็จะได้สุ่มหนึ่งครั้งนะครับ เราก็อยู่ในแมปนี้ แล้วก็รอให้ได้แต้มสุ่ม จากนั้นก็เอามาสุ่มได้เลย จะ เอ เอฟ เค ไว้ก็ได้เลยนะ แต่ว่าถ้าเราออกเวลามันก็จะไม่นับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ในแมปนี้เพื่อที่จะได้รับแต้มสุ่มนะครับ
Okay.
โอกาสอาจจะมีน้อยนิดนึงนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนโชคดี
Nice.
และสำหรับใครที่แลกได้แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย นี่ครับ เป็นหัวจากตัวละครในเรื่องสปังกี้ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้นะ ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับอะไร ถ้าใครเคยดูก็คอมเมนต์มาบอกได้เลย สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตาม ไว้คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอดูกันได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ